ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับพบกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาพบกับน้องๆในระดับชั้นม.3 เทอมที่ 2 เหมือนเดิมนะครับในบทที่ 1 ก็คือ P1 ตอนที่ 12 นะครับเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 นะครับในช่วงที่ 2 นะครับ เชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับในช่วงที่2นะครับเป็นช่วงสุดท้ายนะครับก็มาต่อกันที่ข้อ 7 เลยนะครับ พ่อค้าซื้อกาแฟชนิด A ราคากิโลกรัมละ170 บาทกับกาแฟชนิด B ราคากิโลกรัมละ150 บาทมาผสมขายนะครับจงหาว่าพ่อค้าจะต้องใช้กาแฟชนิดละกี่กิโลกรัมมาผสมเพื่อให้ได้กาแฟผสม30 กิโลกรัมและเมื่อขายกิโลกรัมละ200 บาทจะได้กำไร 20% นะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับจะพบว่าคำถามอยู่กลางประโยคนะครับจงหาว่าพ่อค้าต้องใช้กาแฟชนิดละกี่กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้เลยนะครับว่าชนิด A ซื้อมา m กิโลกรัมชนิด B ซื้อมา n กิโลกรัมนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเมื่อนำ m บวก n ก็จะได้30 กิโลกรัมนั่นเองเป็นสมการที่ 1 เพราะเขาบอกว่ามาผสมกันให้ได้30 กิโลกรัมชัดเจนนะครับทีนี้กลับไปดูต้น โจทย์นะครับชนิด A นะครับกิโลกรัมละ170 บาทนะครับกี่กิโลกรัมครับ m กิโลกรัมครับก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 170m นั่นเองนะครับและกาแฟชนิด B นะครับกิโลกรัมเท่าไหร่ครับ กิโลกรัมละ150 บาทกี่กิโลกรัมครับชนิด B n กิโลกรัมก็จะเป็น 150n นั่นเองก็จะได้เป็นทุนนั่นเองนี่คือทุนซื้อมานะครับทุนซื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับชนิด A m กิโลกรัมกิโลกรัมละ170ก็ได้ 170m ชนิด B กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ150 n กิโลกรัมก็ได้ 150n นี่คือทุนซื้อมานะครับทีนี้พบว่าเมื่อเราขายนะครับขายกิโลกรัมละ200 บาทกี่กิโลกรัมครับ30 กิโลกรัมกิโลกรัมละ2บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับก็นำ30คูณ 2,000 ได้ เงิน 6,000 บาทนั่นเองที่ขายไปเมื่อมีทุนและมีขายไปแล้วก็สามารถหาอะไรได้ครับก็คือกำไรนั่นเองจากกำไรเท่ากับขายไปลบทุนใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์นะครับจากตรงท้ายประโยคนะครับที่บอกว่ากำไร 20% คำว่ากำไร 20% ก็คือ20 ส่วนร้อยนั่นเองนะครับ20 ส่วนร้อยก็คือ 0.20 นั่นเอง 20% ก็ต้องคูณกับทุนครับทุนก็คือในวงเล็บ 170m บวกกับ 150m ชัดเจนนะครับนี่คือกำไรนะครับที่เขาบอกว่ากำไร 20% ชัดเจนนะครับทีนี้ไปคิดกำไรจากราคาขายครับ ขายไปเท่าไหร่ครับ 6,000 ลบด้วยทุนครับก็ในวงเล็บ 170M บวกกับ 150N ชัดเจนไหมครับเพราะในโจทย์เขาจะให้มาไว้ชัดเจนอย่างนี้เราก็จับเป็นสมการที่ 1 เท่ากับสมการที่ 2 นี้เท่ากันเลยอัตโนมัติชัดเจนแล้วนะครับกำไร 20% ก็อยู่ฝั่งซ้ายกำไรเท่ากับขายไปลบทุนก็อยู่ฝั่งขวามือชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณตัวเลขให้มันชัดเจนให้สวยงามนะครับฝั่งซ้ายมือครับ 0.20 มันก็คือ 0.2 นั่นเองใช่ไหมครับ 0.2 คูณ 170 ก็ตัดทศนิยม 1 ตัวก็เหลือ 17 คูณ 2 นั่นเองนะครับได้ 34m 0.2 คูณกับ 150n ก็ตัดทศนิยม 1 ตัวตัด0ออกก็เหลือ 15 คูณ 2 ได้ 30n ชัดเจนนะครับไปดูฝั่งขวามือบ้างครับ 6,000 เป็นตัวตั้งลบในวงเล็บ 170m บวก 150n ตรงนี้เปิดวงเล็บครับคือลบ1คูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บครับลบ1คูณ 170m ได้ลบ 170m ลบ1คูณกับ 150n ก็ได้ลบ 150n นี่คือการเปิดวงเล็บโดยนำลบ1คูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บนั่นเองนะครับจัดสมการให้มันสวยงามครับลบ 170m อยู่ฝั่งขวาย้ายมาฝั่งซ้ายมือครับมาบวกกับ 34 ก็ได้ 204m จากนั้นลบ 105n ฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งขวานะครับลบ 150n อยู่ฝั่งขวาย้ายมาฝั่งซ้ายก็ได้ 180n ชัดเจนนะครับ 6,000 อยู่นิ่งๆก็เป็นสมการที่ 2 แล้วนะครับ จากเดิมนะครับที่เรามี m บวก n เท่ากับ30เป็นสมการที่ 1 ชัดเจนนะครับ ครับจากสมการทั้ง2เส้นทวนทีหนึ่งนะครับ m บวก n เท่ากับ30คือเส้นที่ 1 และเราได้ 204m บวก 180n เท่ากับ 6,000 เป็นสมการเส้นที่ 2 ก็กำจัดตัวแปรเลยครับตรงนี้นำ180นะครับเป็นตัวเลขที่เบาที่สุดไปคูณสมการที่ 1 ทั้งเส้นก็คือคูณวงเล็บ 1 นั่นเองใช่ไหมครับคูณทั้งเส้นเลยนะครับ180คูณ m ได้ 180m 180คูณ n ได้ 180n จากนั้นนำ180ไปคูณ30ครับก็จะได้ 5,400 นั่นเองชัดเจนนะครับเป็นสมการเส้นที่ 3 ตรงนี้เราจะพบว่า 180n เท่ากันแล้วนะครับ 180n มันเท่ากันก็จับลบกันเลยใครเป็นตัวตั้งครับไปดูที่ 204m กับ 180m ก็นำ 204m ครับเป็นตัวตั้งอยู่ในสมการเส้นที่2นะครับลบด้วยสมการเส้นที่ 3 นั่นเอง 204m ลบ 180m ก็ได้ 24m อยู่ฝั่งซ้าย 6,000 ลบ 5,400 ฝั่งขวาก็จะเหลือ 600 จากนั้นแก้สมการหาตัวแปร m ครับ ตัดอะไรก่อนดีครับเอา6ตัดก่อนครับชัดเจน6 4 24 ก็เหลือ 4m 6ตัด 600 เหลือ 100 นะครับจากนั้นนำ4ไปหา 100 ก็จะเหลือ m เป็น 25 นั่นเองชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่า m เท่ากับ25 ลงไปเลยนะครับในสมการที่ 1 ที่บอกว่า m บวก n เท่ากับ30 ตอนนี้ m เป็น 25 ไปแล้วนะครับ n ก็จะได้ 5 นั่นเองสรุปนะครับซื้อชนิด A มานะครับกาแฟชนิด A มานะครับ เท่าไหร่ครับ25 กิโลกรัมหรือ m นั่นเองนะครับและซื้อชนิด B มา n กิโลกรัมก็คือ 5 กิโลกรัมนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับไปพิจารณาต่อกันเลยนะครับในข้อที่8นะครับนิกรจ้างผู้รับเหมาปูกระเบื้องนะครับในราคา 24,000 บาทโดยคิดค่า กระเบื้อง 9,000 บาทที่เหลือเป็นค่าแรงของช่างปูน ของช่างปูกระเบื้องนะครับและค่าแรงของผู้ช่วยถ้าค่าแรงผู้ช่วยคิดเป็นครึ่งหนึ่งของค่าแรงของช่างแล้วช่างปูกระเบื้องและผู้ช่วยจะได้ค่าแรงงาน คนละกี่บาทค่าแรงนะครับคนละกี่บาทตรงนี้ชัดเจนนะครับโจทย์ถามหาอะไรก็เป็นตัวแปรไปเลยนะครับแนวคิดนะครับก็ให้ช่างได้รับค่าแรง m บาทนะครับผู้ช่วยก็เอาไป n บาทอย่างนี้นะครับคราวนี้ไปดูต้นโจทย์นะครับผู้รับเหมาปูกระเบื้อง 24,000 บาทใช่ไหมครับเป็นค่ากระเบื้องไปแล้ว 9,000 ก็หักออกนะครับที่เหลือเป็นค่าช่างนั่นเองเพราะฉะนั้นค่าช่างก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ค่าช่างกับผู้ช่วยนะครับก็จะเหลือ 15,000 นั่นเองก็คือ m บวก n ได้ 15,000 ชัดเจนนะครับในสมการเส้นที่1คราวนี้ไปดูวรรคต่อไปนะครับถ้าค่าแรงของผู้ช่วยคิดเป็นครึ่งหนึ่งของค่าแรงของช่างใช่ไหมครับตรงนี้เราจะพบว่า n ก็เท่ากับ m ส่วน2เองเป็นสมการเส้นที่2ชัดเจนนะครับจากนั้นจัดสมการ2ครับให้มันสวยๆครับนำ2ไปคูณตลอด2คูณ n ได้ 2n 2คูณ m ส่วน2ก็เหลือ m เดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่า m ในสมการที่1เลยครับ m เปลี่ยน m เป็นใครครับ 2n สมการที่1นะครับ m บวก n ก็กลายเป็น 2n บวก n นั่นเองชัดเจนไหมครับได้ 15,000 2n บวก n ก็ได้ 3n 3n เท่ากับ 15,000 งั้น n เดียวก็จะได้ 5,000 นั่นเองจากนั้นเราก็จะแทนค่า n เท่ากับ 5,000 ในสมการที่2ครับเพราะมันง่าย n เป็น 5,000 เท่ากับ m ส่วน2ก็นำ2ไปคูณ 5,000 ก็จะได้ m เป็น 10,000 นั่นเองสรุปนะครับช่างปูกระเบื้องก็จะได้ค่าแรงคือ m ก็คือ 10,000 บาทนั่นเองผู้ช่วยได้ค่าแรงเท่าไหร่ครับ 5,000 ก็คือ n เป็น 5,000 นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับไปพิจารณาต่อกันเลยนะครับ ครับในข้อที่9นะครับแม่ลำยองขายลำไย2สายพันธุ์ดังนี้นะครับลำไยสายพันธุ์กะโหลกนะครับกิโลกรัมละ25บาทลำไยสายพันธุ์สีชมพูกิโลกรัมละ30บาทนะครับถ้าแม่ค้าขายลำไยทั้ง2สายพันธุ์ไป70กิโลกรัมได้เงิน 1,780 บาทนะครับ อยากจะทราบว่าแม่ค้าขายลำไยได้สายพันธุ์ละกี่กิโลกรัมมันโจทย์ถามหาอะไรครับตรงนี้โจทย์ถามหาแต่ละสายพันธุ์นั่นเองก็ให้ขายสายพันธุ์กะโหลกไป m กิโลกรัมครับสายพันธุ์สีชมพูก็ n กิโลกรัมอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ไปดูต้นวรรคนะครับสายพันธุ์กะโหลกกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ25บาทก็เป็น 25m ครับเป็นจำนวนเงินสายพันธุ์สีชมพูกิโลกรัมเท่าไหร่ครับ30บาทก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 30n เอามารวมกันก็ได้เป็น 1,780 นั่นเองตามที่โจทย์ให้ไว้นะครับ ครับสมการไม่สวยนะครับตรงนี้กำจัดตัวแปร 5 หารตลอดเลยครับ5หาร 25m เหลือ 5m 5หาร 30n ก็เหลือ 6n 5หาร 1,780 ก็จะได้ 356 นั่นเองเป็นสมการเส้นที่1นะครับจากนั้น m บวก n เป็นเท่าไหร่ครับ70กิโลกรัมครับแม่ค้าขายลำไยทั้ง2สายพันธุ์ไป70กิโลกรัมนั่นเองเพราะฉะนั้นเอา m บวก n ก็จะ70กิโลกรัมนั่นเองจากนั้นก็ดำเนินการแก้ระบบสมการครับตรงนี้สมการง่ายครับนำ5คูณสมการเส้นที่2นะครับเพื่อที่จะกำจัดตัวแปร m นั่นเอง5คูณเส้นที่2ทั้งเส้นเลยครับ5คูณ m ได้ 5m 5คูณ n ได้ 5n 5คูณ70 5 7 3 5ก็ได้350ครับเราจะพบว่าในสมการเส้นที่1และเส้นที่3มี 5m เท่ากันแล้วก็จับลบสังเกตได้ง่ายถ้าเท่ากันเราจับลบถ้าตรงข้ามกันเราจับบวกแค่นั้นเองนะครับเพราะเราก็นำ 6n ลบ 5n แต่ 6n อยู่ในสมการเส้นที่1ใช่ไหมครับมันก็นำเส้นที่1ครับสมการเส้น1ลบด้วยเส้นที่3 6n ลบ 5n ก็เหลือ n เดียว356ลบ350เป็นไงครับก็จะเหลือ 6n เป็น 6ก็จะแทนค่าในสมการที่2เลยนะครับก็จะได้ m เป็น64นั่นเองชัดเจนนะครับ สรุปนะครับสายพันธุ์กะโหลกนะครับ m กิโลกรัมใช่ไหมครับ m กิโลกรัมก็คือ64กิโลกรัมและสายพันธุ์สีชมพูนะครับก็จะได้6กิโลกรัมชัดเจนนะครับ ครับต่อไปเลยนะครับเป็นข้อที่10นะครับในการทดลองผสมสารละลายชนิดหนึ่งนะครับบริษัทเคมีภัณฑ์ต้องการสารละลายที่มีแอลกอฮอล์ 50% จำนวน100 ลิตรนะครับตรงนี้คือ สารผสมนะครับเรียบร้อยแล้วจำนวน100 ลิตรนะครับมีความเข้มข้น 50% นะครับโดยมีสารละลายตั้งต้นชนิดที่1มีแอลกอฮอล์ 30% และสารละลายตั้งต้นชนิดที่2มีแอลกอฮอล์ 80% บริษัทต้องใช้สารละลายตั้งต้นชนิดที่1และชนิดที่2ชนิดละกี่ลิตรตรงนี้โจทย์ก็ถามชัดเจนนะครับเนี่ยฮะถามหาสารตั้งต้นชนิดที่1และชนิดที่2ใช่ไหมแล้วคิดเราก็ให้สารตั้งต้นชนิดที่1เลยเป็นตัวแปร n ลิตรและสารตั้งต้นชนิดที่2ก็เป็น n ลิตรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ทันทีเลยว่าอะไรครับ การทดลองนั้น เขาต้องอะไรครับต้องการสาร ละลายที่มีแอลกอฮอล์ 50% จำนวน100 ลิตรตรงนี้ก็แสดงว่า m บวก n เป็น100นั่นเองนะครับก็คือสารที่1กับสารที่2รวมกันแล้วต้องได้100 ลิตรนั่นเองเป็นสมการเส้นที่1ทีนี้เราจะไปคุยในกรณีความเข้มข้นนะครับ ต้องการสารผสมปลายทางก่อนนะครับในวรรคแรก 50% 50% ก็คือ50ส่วนร้อยคูณกับจำนวน100 ลิตรนั่นเองชัดเจนนะครับ 50% 50ส่วนร้อยก็คือ 0.50 นั่นเองชัดเจนนะครับ 0.50 มาจากไหนก็มาจาก 50% อีกทีนึงนะครับ 50% คือ50ส่วนร้อยมันร้อยละเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้นั่นเอง 0.50 คูณ 100 ก็ได้50นะครับทีนี้ไปดูสาร ต้นทางนะครับก็2ชนิดใช่ไหมครับชนิดที่1มีความเข้มข้นเท่าไหร่ครับ 30% 30% ก็คือ30ส่วนร้อยก็ได้ 0.30 คูณกับอะไรครับชนิดที่1 m ก็คือจำนวนลิตรนั่นเองบวกกับความเข้มข้น สารชนิดที่2ครับแอลกอฮอล์เท่าไหร่ครับ 80% ก็คือ80ส่วนร้อยก็คือ 0.80 คูณด้วยจำนวนของชนิดที่2ก็คือ n นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้เอามารวมกันนะครับจัดรูปให้มันสวยเท่านั้นเองนะครับ 0.30 ก็คือ 0.3 m 0.80 n ก็คือ 0.8 n นั่นเองชัดเจนนะครับทีนี้เราก็จะไปเข้าสมการนะครับก็คือ 0.3 m บวก 0.8 n นี่คือสารตั้งต้น2ชนิดมารวมกันแล้วจะได้ปลายทางคือ50นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะต้นทางกับปลายทางก็จะเป็นอันเดียวกันนะครับ มีค่าเท่ากันคือความเข้มข้นของอะไรครับของผสมชนิด1กับของผสมที่2เมื่อรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของสิ่งที่เราผสมได้นั่นเองนะครับชัดเจนนะครับ เมื่อเราได้สมการ2เส้นแล้วเราก็จะแก้ระบบสมการทันทีเลยนะครับ ครับทำอย่างไรครับตรงนี้ไม่ต้องไปกำจัดทศนิยมก็ได้นะครับนำ 0.3 คูณสมการเส้นที่1ทั้งเส้นเลยครับเพราะว่าสมการเส้นที่1มันสวยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำ m ให้มันเท่ากันคือ 0.3 นั่นเองคูณเส้นที่1ครับ ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ 0.3 คูณ m ได้ 0.3 m 0.3 คูณ n ได้ 0.3 n 0.3 คูณ 100 ก็จะเหลือ 30 อย่างนี้ชัดเจนนะครับจากนั้นเราจะพบว่าสมการที่2และสมการที่3ครับมี 0.3 m เท่ากันแล้วเราก็นำมาลบกันโดยนำ 0.8 n ลบ 0.3 n ก็จะเหลือ 0.5 n นั่นเอง50ลบ30ก็เหลือ20นี่เกิดจากสมการเส้นที่2ลบด้วยเส้นที่3เราก็จะบอกคำสั่งไปด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ครับเรา ครับ จากสมการนะครับที่เราได้นะครับ 0.5n เท่ากับ20ตรงนี้ เพื่อความสะดวกนะครับเราต้องคูณด้วย10ทั้งทางซ้ายทางขวาครับ10คูณ 0.5n ก็เหลือ 5n 10คูณ200ได้2 10คูณ20ได้200นะครับจากนั้นแก้สมการหาตัวแปร n ได้5 4 20ก็ตอบ40 n เป็น40ก็จะแทนค่า n ในสมการที่1ได้เลยนะครับจัดการเลยนะครับจากสมการที่1นะครับ m บวก n เป็น100มัน n เอาไปแล้ว40งั้น m ก็จะได้เท่าไหร่ครับ60นั่นเองนะครับสรุปสารตั้งต้นชนิดที่1 m ลิตรก็คือ60ลิตรนั่นเองและสารตั้งต้นชนิดที่2 n ลิตรก็คือ40ลิตรนั่นเองชัดเจนนะครับในโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของผสมนะครับอย่าลืมนะครับว่าของผสมอาจจะมี2ชนิด3ชนิดก็ได้นะครับเมื่อนำผสมกันแล้วก็จะได้ สิ่งที่ผสมได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความเข้มข้นก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่11นะครับในการตัดหญ้าที่สนามแห่งหนึ่งนะครับถ้าใช้คนงานชาย3คนและคนงานหญิง4คนช่วยกันตัดจะเสร็จภายใน14วันแต่ถ้าใช้คนงานชาย10คนและคนงานหญิง15คนช่วยกันตัดจะเสร็จภายใน4วันถ้าคนงานชาย7คนคนงานหญิง6คนช่วยกันตัดหญ้า จะเสร็จภายในกี่วัน โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์โบราณนะครับแต่เป็นเรื่องของงานนะครับเป็นข้อสอบที่ชอบออกเป็นประจำนะครับเพราะถ้าน้องๆหนูๆนะครับ ยังไม่คุ้นเคยติดตามฟังข้อนี้ให้ดีๆนะครับเนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้มีการสอบแข่งขันทั้งภายนอกและภายในนะครับ ในส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับ แนวคิดนะครับให้คนงานชาย1คนทำงานได้ x งานต่อวันนะครับนี่คือ กรอบที่กำหนดไว้นะครับและก็ให้กำหนดอีกอันนึงครับมีคนงานชายก็มีคนงานหญิงใช่ไหมครับให้คนงานหญิง1คนทำงานได้ y งานต่อวันนะครับทีนี้เราไปพิจารณาทีละวรรคทีละวรรคจากโจทย์นะครับ ในวรรคแรกจากโจทย์นะครับ ในการตัดหญ้าที่สนามแห่งหนึ่งนี้เป็นวลีนะครับถ้าใช้คนงาน3คนคนงานชาย3คนใช่ไหมครับ คนงานชาย3คนจะทำงานได้เท่าไหร่ครับในเมื่อชาย1คนจากแนวคิดทำงานได้ x งานใช่ไหมครับงั้น3คนก็ได้ 3x งานนั่นเองชัดเจนไหมครับต่อวันนะครับและคนงานหญิง4คนล่ะครับคนงานหญิง4คนจะทำงานได้เท่าไหร่ในเมื่อแนวคิดเราบอกว่า1หญิง1คนทำงานได้ y วันเพราะหญิง4คนจะทำงานได้เท่าไหร่ครับ 4y นะครับเพราะฉะนั้น 3x บวก 4y นั่นเองง่ายๆนะครับ x เป็นของผู้ชาย y เป็นของผู้หญิงนั่นเองนะครับก็ 3x บวก 4y ทีนี้นี่คือ1วันใช่ไหมครับที่เขาได้งานแต่ทีนี้เขาตัดเสร็จภายใน14วันก็เอา14คูณเข้าไปอีกนั่นเองว่า14วันเขาได้งานเท่าไหร่นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น จากตรงนี้สรุปนะครับอีกทีหนึ่งชาย3คนหญิง4คนทำงาน14วันก็ได้ 3x บวก 4y คูณกับ14ชัดเจนนะครับคูณ14นี่ก็คือ14วันนั่นเอง ในตอนแรกนั้นชายทำได้ 3x หญิงทำได้ 4y ต่อวันวันหนึ่งทำได้ 3x บวก 4y ฉะนั้น14วันก็14คูณเข้าไปอย่างนี้ทีนี้ตรงนี้มันไม่สวยแล้วก็กระจาย14เข้าไปนะครับ14คูณ 3x ได้ 42x 14คูณ 4y ก็ได้ 56y นั่นเองนี่เป็นงานที่เขาทำได้ทั้งชายและหญิงนะครับใน14วันทีนี้ลองไปดูอีกวรรคที่2ครับคนงานชาย10คนหญิง15คนชาย10ก็คือ 10x หญิง15คนก็คือ 15y นั่นเองนี่คืองานใน1วันที่เขาทำได้นะครับแต่กี่วันครับ4วันใช่ไหมครับก็นำ4คูณเข้าไปอย่างนี้นะครับสรุปให้เห็นชัดๆอีกทีนึงนะครับชาย10คนหญิง15คนก็ทำงานได้ 10x บวกกับ 15y 4วันก็4คูณ4เข้าไปอย่างนี้นั่นเองครับเพราะ1วันก็ทำได้ 10x บวก 15y 4 วันก็คูณ 4 ชัดเจนนะครับ ทีนี้ตัวเลขไม่สวยแล้วก็นำ4คูณเข้าไปในวงเล็บครับ4คูณ4 4คูณ 10x ได้ 40x 4คูณ 15y ได้ 60y นี่ก็คืองานเดียวกันนะครับทั้งสองบรรทัดนี้เมื่อเป็นงานเดียวกันก็จะเท่ากันนั่นเอง เพราะเพียงแต่เปลี่ยนจำนวนคนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 42x บวก 56y ก็เท่ากับ 40x บวก 60y ตรงนี้จะบอกว่าบรรทัดที่ 1 เป็นสมการที่ 1 บรรทัดที่ 2 เป็นสมการที่ 2 และบอกว่าสมการ 1 เท่ากับสมการที่ 2 ก็ได้นั่นเองความหมายแปลว่าอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เรามาถ่ายเทสมการนะครับเพื่อให้มันสวยครับ 42x กับ 40x กำจัดได้ก็จะเหลือใครครับเหลือ 2x 56y ก็ไปลบออกจาก 60y ก็จะเหลือ 4y ตรงนี้แก้สมการครับขอตัวแปร x ตัวเดียว x ก็เป็น 2y เห็นไหมครับเราก็มาจัดเป็นสมการเส้นที่ 1 หรือจะบอกว่าเป็นเส้นที่3นะครับถ้าหากเราให้เป็นเส้น 1 เส้น 2 มาแล้ว แต่ตอนนี้เราไม่กำหนดก็ให้ตรงนี้เป็นเส้นที่ 1 y ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นค่างานนะครับ x ก็เป็นของผู้ชาย y เป็นของผู้หญิงใช่ว่าผู้ชายก็เป็น2เท่าของผู้หญิงนั่นเองถ้าเปรียบเทียบเราใส่อย่างนี้นะครับ ครับมาพิจารณานะครับจากที่เรามีนะครับคือ x เท่ากับ 2y ที่เราคำนวณได้แล้วนะครับทีนี้เราจะไปหาที่โจทย์ต้องการโจทย์ต้องการคือครับชาย 7 คนหญิง 6 คนทำงานได้เท่าไหร่ครับชาย 7 คนก็คือ 7x หญิง 6 คนก็คือ 6y นี่คืองานที่เขาต้องการอยากจะทราบนั่นเองแต่ทีนี้เราทราบว่า x ก็คือ 2y ใช่ไหมครับเราก็จะเปลี่ยน x เป็น 2y ก็ไปคูณกับ 7 ก็ได้ 14y บวก 6y ก็จะเป็น 20y เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการ 7 คน หญิง 6 คนโทษนะชาย 7 คนหญิง 6 คนก็มันก็คืองาน 20y นั่นเองนะครับได้ 20y งานนั่นเองแต่ทีนี้เราต้องการวันใช่ไหมครับจากที่เรามีจำได้ไหมครับที่บอกว่าชาย 10 คนหญิง 15 คนทำ4วันหรือเราจะเลือกอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้คือมีคนอยู่2กลุ่มนั่นเองเราเลือกมากลุ่มหนึ่งครับกลุ่มนี้นะครับชาย 10 คนหญิง 15 คนทำ4วันนี้มันมีค่างานเท่ากับ 40x บวก 60y ซึ่งในตรงนี้มันเป็นงานคูณกับวันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราต้องการแค่วันใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็คำนวณอีกเหมือนเดิมนะครับ 40x ก็เปลี่ยน x เป็น 2y 2y คูณ 40 ก็ได้ 80y บวกกับ 60y ก็เป็น 140y เพราะฉะนั้นงานของคนกลุ่มนี้ได้ 140y นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรครับชาย 7 คนหญิง 6 คนทำงานได้ก็เอางานทั้งหมดคือ 140y หารด้วย งานที่เราต้องการหานั่นเองนะครับก็คือ 20y ชัดเจนไหมครับตรงนี้มันจะเป็นงานตัดงานแล้วเหลือวันนั่นเองออกมาชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น y ตัด y 140 ตัด 20 ก็จะเหลือ 7 วันนั่นเองสรุปนะครับ ชายคนหญิง 6 คนก็จะทำงานนี้เสร็จ 7 วันนั่นเองชัดเจนนะครับ ไปดูข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อ 12 นะครับวิษณุพายเรือตามน้ำและทวนน้ำระยะทาง1กิโลเมตรข้อนี้ก็เป็นโจทย์ประเภทโบราณเหมือนกันแต่ข้อสอบก็ชอบนำออกข้อสอบในระยะหลังนะครับลองติดตามดูดีนะครับใน2ข้อสุดท้ายนี้ อีกทีหนึ่งนะครับวิษณุพายเรือตามน้ำและทวนน้ำในระยะทาง1กิโลเมตรใช้เวลา30นาทีและ50นาทีตามลำดับก็หมายความว่าตามน้ำใช้เวลา30นาทีทวนน้ำใช้เวลา50นาทีก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่าธรรมดาใช่ไหมครับทีนี้อยากทราบว่าวิษณุพายเรือในน้ำนิ่งด้วยอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกระแสน้ำมีอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงโจทย์ถามหาอะไรครับตรงนี้โจทย์ถามว่าวิษณุพายเรือในน้ำนิ่งด้วยอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือหาอัตราเร็วของเรือนั่นเองนะครับ และกระแสน้ำมีอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้เราก็จัดให้เป็นตัวแปรเลยครับให้อัตราเร็วของเรือในน้ำนิ่งนะครับเรือที่วิษณุพายนั่นแหละครับเป็น x กิโลเมตรต่อชั่วโมง และให้กระแสน้ำนะครับที่มันไหลนะฮะมีอัตราเร็วเป็น y กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้เราต้องมีพื้นฐานความรู้เดิมนะครับในเรื่องของอัตราเร็วครับ อัตราเร็วก็คือระยะทางหารด้วยเวลานะครับในวรรคแรกจำได้ไหมครับเรากลับไปดูนะครับในวรรคแรกเขาให้ตามน้ำมา เท่าไหร่ครับ ตามน้ำมานะครับพายเรือตามน้ำมาระยะทาง1กิโลเมตรใช้เวลา30นาทีครับนี่ตามน้ำนะฮะในกรณีที่ทวนน้ำ1กิโลเมตรใช้เวลา50นาทีเพราะฉะนั้นเราก็จะมาแปลงตรงนี้ให้เป็นอัตราเร็วครับอัตราเร็วก็คือระยะทาง1กิโลเมตรหารด้วย30นาทีนั่นเอง นี่ก็เป็นอัตราเร็วตามน้ำและ1กิโลเมตรหารด้วย50นาทีก็จะเป็นอัตราเร็วทวนน้ำแต่อย่าลืมแปลงหน่วยนาทีเป็นชั่วโมงเพราะว่าระยะทางเป็นกิโลเมตรในเพราะหน่วยก็ต้องเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับอย่าลืมแปลงหน่วยตรงนี้นะครับ ครับ มาดูอัตราเร็วตามน้ำกันก่อนนะครับอัตราเร็วของเรือตามน้ำมันก็คืออะไรครับอัตราเร็วของเรือในน้ำนิ่งบวกกระแสน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นอัตราเร็วของเรือในน้ำนิ่งก็คือ x กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกกระแสน้ำก็คือ y นั่นเองเท่ากับอะไรครับ ก็คือระยะทางก็คือ1กิโลเมตรหารด้วยเวลาเท่าไหร่ครับตามน้ำก็คือ30หารด้วย60ตรงนี้แปลงเป็นชั่วโมงนั่นเองครับ30ส่วน60นะฮะเพราะ60นาทีเป็น1ชั่วโมงนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณครับก็กลับเศษส่วนเป็น60ส่วน3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ x บวก y เท่ากับ2ชัดเจนนะครับเพราะ1คูณ60ส่วนด้วย30ก็ตอบ2นั่นเอง1คูณใครก็ได้จำนวนนั้นนั่นเองชัดเจนนะครับนี่คืออัตราเร็วของเรือนะครับตามน้ำมันจะเป็น2กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง นะครับทีนี้ไปดูอัตราเร็วของเรือทวนน้ำทวนน้ำก็คืออัตราเร็วของเรือในน้ำนิ่งลบด้วยกระแสน้ำนั่นเองใช่ไหมครับ อัตราเร็วที่เราให้ y นะครับเรือในน้ำนิ่งก็คือ x กระแสน้ำคือ y ก็จับมาลบกันนะ ในกรณีที่ตามน้ำนำมาบวกนะ x บวก y ถ้าเป็นทวนน้ำ x ลบ y นั่นเองครับ ทีนี้ก็มาหาอัตราเร็วของเรือทวนน้ำก็คือระยะทางหารด้วยเวลาครับระยะทาง1กิโลเมตรหารด้วยเวลา50นาทีก็แปลงเป็นชั่วโมงก็คือ50ส่วน60ก็เป็นชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณอีกเช่นเดียวกันใช่ไหมครับก็1คูณกับ60ส่วน50ก็0ตัด0ก็เหลือ6ส่วน5 6หารส่วน5ก็คือ 1.2 นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร็วของเรือทวนน้ำคือ x ลบ y คือเรือน้ำนิ่งลบกระแสน้ำเท่ากับ 1.2 ชัดเจนนะครับ 1.2 ก็มาจากข้างบนครับ1หารด้วย50ส่วน60เปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษส่วนเป็น60ส่วน50คำตอบคือ 1.2 เราจะมีสมการ2สมการแล้วนะครับสมการที่1 x บวก y เท่ากับ2สมการที่2 x ลบ y เท่ากับ2เพราะฉะนั้น 2 สมการนี้มี y ตรงกันข้ามใช่ไหมครับก็จับมาบวกกันได้เลยนะครับนำสมการ1บวกสมการ2จะได้ x บวก x เป็น 2x บวก y กับลบ y บวกกันก็เป็น0 2บวก 1.2 ได้ 3.2 สรุปคำตอบ x ก็คือ 1.6 เพราะ x ก็คืออะไรครับที่เรากำหนดไว้ในเบื้องต้นก็คืออัตราเร็วเรือในน้ำนิ่งนั่นเองหรือเรือที่วิษณุพายนั่นเองชัดเจนนะครับจากนั้นเราก็แทนค่า x เท่ากับ 1.6 ในสมการ2นะครับเพราะมันง่ายดีนะฮะแทน x เป็น 1.6 ลบ y ก็ย้ายไปบวกกับ 1.2 1 2 ย้ายมาลบออกจาก 1.6 เหลือ 0.4 เพราะ y ก็คืออัตราเร็วของอะไรครับกระแสน้ำก็เป็น 0.4 ตามที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะครับสรุปนะครับวิษณุก็พายเรือในน้ำนิ่งนะครับก็คือ พายเรือในน้ำนิ่งหรือบอกว่านะครับความเร็วของเรือนั่นเองนะครับก็คืออัตราเร็ว 1.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับทีนี้ เราก็จะทราบว่ากระแสน้ำมันเท่าไหร่ครับ 0.4 ถ้าตามน้ำมันก็ต้องบวกกระแสน้ำเข้าไปอีกก็เป็น 2 อย่างที่กล่าวไว้นะครับแต่ตอนนี้เขาให้หากระแสน้ำเป็นเท่าไหร่ครับ y เป็น 0.4 ก็จะได้ กระแสน้ำมีอัตราเร็ว 0.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงชัดเจนนะครับเพราะในเรื่องของ อัตราเร็วเรือตามน้ำนะครับทวนน้ำก็คงชัดเจนนะครับตามน้ำเราจะบวกกระแสน้ำนะครับเอาความเร็วอัตราเร็วของเรือบวกกระแสน้ำแต่ถ้าเป็นอัตราเร็วเรือทวนน้ำต้องเอาอัตราเร็วของเรือลบกระแสน้ำนะครับชัดเจนนะครับ ครับในวันนี้น้องๆก็จะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำในคลิปต่อๆไปนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับสมาชิกใหม่เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้นะครับ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือ M3T2 ในบทที่2ตอนที่1นะครับหรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้เลยนะครับ